มามามาขอฟันหน่อยเถอะ ครั้งแรก ซ้าย ต้องซ้ายละผมอะ ซ้าย โอ้โห ดาบคู่อะโดน โอ้โหห่างหายไปนาน โอ้โห เมกาวินไปทีแรก เออ สวยจัด หกสิบ ขวา ขวา โดยทีลูก โดยที โอ้โหสองทีติดว่ะ
วิดีโอชุดนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
เอาเรื่อง
ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด และผู้มีปัญหาเรื่องการเงินยิ่งไม่ควรทำตามเป็นอย่างยิ่ง ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
Uh, yeah. Bring you up.
กราบสวัสดีทุกคนนะครับทุกคน วันนี้ก็พบกับผมเหมือนเดิม เพิ่มเติมห่างหายกันมานาน สี่เดือนแล้วทุกคนที่ผมไม่ได้ลงคลิปไป ผมก็ไปทำหน้าที่ลูกมานะครับทุกคนก็ไปบวชทดแทนพ่อแม่มา เออ วันนี้ก็ อยู่กับผม เหมือนเดิม เพิ่มเติมมีเว็บดีๆมาแนะนำอีกแล้วทุกคน แอดไปที่ บี บี ขีดเบ็ดนะครับทุกคน แอด บี บี ขีด บี อี ที นะครับ สำหรับเว็บนี้ก็ฝากถอนการันตีฟาร์มไวนะครับทุกคน ฝากครั้งแรกก็ได้โบนัสถึงกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ฝากครั้งต่อไปก็ได้โบนัสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าครั้งต่อวันกันเลยทีเดียวนะครับทุกคน อย่าลืมว่าเสี่ยเต้ยเป็นคนแนะนำมานะครับ สำหรับวันนี้เราก็มีทุน สามร้อย ห้าบาทนะครับทุกคน สามร้อยห้าบาท ก็ไปเริ่มเล่นกันเลยทีเดียว กดเทอร์โบไปด้วยทุกคนหนึ่งที เริ่มแรกไปที่ bet สามบาทแล้วกันทุกคน พร้อมแล้วก็ ลุยกันไปเลย ไป ครั้งแรกโหเกลือ โอ้โห เอ้ยสามบาทได้อยู่ ยังไง เออสวย อือหือ ห่างหายไปนานนี่ก็ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับทุกคนว่า หาโรม่ามันหายเกลือหรือยัง ก่อนหน้านั้นก็เกลือจัดเลยอะผมบอกไว้เลย ก่อนที่ผมจะเลิกเล่นไปอะเกลือจัด ไปกลับมาก็ขอให้มันหมานแล้วกันลูก สวย ไม่มีอะไรต่อว่ะ ไม่มีอะไรต่ออีกแล้ว ไปต่อนี่ ลุยกันไม่ต่อ bet สามบาททุนนะไอ้ทุนสามร้อยไป โอ้โห ยังไง เกลือจังแล้วลูก เอ้ย สวยสี่บาทไป ไหน ไหน ไม่มีอะไรต่อ ก็ลุยกันต่อเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เออแปดบาท เว็บนี้ก็เล่นดีนะทุกคน ไม่กระตุกไม่ค้างนะครับทุกคน เว็บเข้าคุณภาพครับทุกคน แอด บี บี เบ็ด คุณภาพจริงครับ เออ องุ่นมา เอ้ย สวย เป็นยังไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลุยกันไม่ต่อทุกคน เออได้อยู่องุ่นเออหือไม่มีทุกคน เอ้ยโอ้โหทุกคนโบนัสเข้าเฉย โอ้โหเอาเรื่องว่ะ เออว่ะห่างหายไปนานโบนัสเข้ามา มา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 ขอฟันหน่อยเหอะ ทางแรก ซ้ายต้องซ้ายละผมอะ ซ้ายโอ้โหดาบคู่ว่ะโดนโอ้โหห่างหายไปนานโอ้โหเมกาวินไปทีแรก เออ สวยจัด หกสิบ ขวาขวาโดยทีลูกโดยทีโอ้โหสองทีติดว่ะ เอาเรื่องว่ะทุกคนโอ้ยสุดยอดกันไปเลย ตรงกลางละตอนนี้ต้องตรงกลางแล้วทุกคนโอ้โหโล อะไรของมึงวะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรได้สองทีคุ้มแล้วทุกคนมันน่าจะไม่แจกกันแล้วดูแล้วอะตรงกลางอีกทีเลย เออโอ้โหโลอีกแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้สองทีก็อือหือคุ้มอยู่อะบอกไว้เลยนะ ก็คุ้มๆกันไปอะ โบนัส แต่อย่างนี้นะสวยนะไปเจ๊งเอานะอย่างเงี้ยเว็บนะ เออถ้าแจกดีอย่างเงี้ยนะสุดยอดกันไปเลยนะ ลุยกันต่อ เออสวย เอ้ย อือหือ ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร ลุยกันต่อครับ bet สามบาทเรายังไม่ขึ้น bet นะครับทุกคน มาขึ้น bet ไปสักหน่อย ไปที่ เจ็ดจุดห้า เลยแล้วกัน นี่ นี่สวยเออแจกันไม่มีอะไรเลย นึกว่าแจกันจะมาช่องสามเส้นแล้ว เอ้ยอือหือ เออได้อยู่ ไปอีกหนึ่งดอก โอ้โหไม่มีอะไร ตอนที่ห่าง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 หายกันไปนานผมก็คิดถึงคนดูที่สุดในโลกเลยทุกคน ไม่รู้ว่าคนดูจะคิดถึงผมหรือเปล่า ห่างหายจากการทำคลิปไปนาน ห่างหายจากการเล่นสล็อตผมก็อยู่ในโอวาทประสงค์พระ นั่นแหละทุกคนอยู่ในธรรมะซาบซึ้งใจอ่ะ การพนันก็ไม่ได้เล่นเลยผมอ่ะ นี่แหละครับทุกคนเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย ลาสิกขาได้ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยผมก็กลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูเนี่ยทุกคน คิดถึงทุกคนนะครับ เอาเหมือนจะเด็ด เบ็ด เจ็ดจุดห้า นี่เหมือนเหมือนจะเกลือๆหน่อยนะทุกคนไม่ค่อยแตกสักเท่าไหร่เลยอะ เอ้ย เอายังไงอะลูก เฮ้ย ไม่ได้นะ เฮ้ย กดหายกดหายเลยอะเอา ยังไง เออโอ้โหเออดอกนี้ทิ้ง โอ้สวยปาบ free spin มา โอ้โห free spin ไม่มา แต่ดอกนี้ก็สวยอยู่นะห้าสิบกว่าบาทไป ลุย ตอนนี้ก็ได้กำไรอยู่นะคน ได้กำไรครับ ยังไม่ขาดทุน ถ้าไม่ได้ฟันสิงโตทีแรกเหมือนจะขาดทุนนะ <laughs> เออ ถ้าไม่ได้ฟันสิงโตทีแรกนี่ก็ขาดทุนอยู่นะ สวยป่ะ ยังไง ไม่มีอะไรต่อ เอ้ย ได้อยู่ โอ้โห โบนัสเกือบเข้าว่ะ โอ้โห ตาลายนึกว่าโบนัสเข้าเมื่อกี้นี้ อะไรครับเนี่ย เอา เกลือจังอะลูก หรือมันต้องครึ่งเบ็ด ขึ้นเบ็ดหรือยังไง โอ้โห ดอกนี้ ปาบ ห้าสิบห้าบาท จังสวยไป โอ้โห เห็นโล่มีเยอะแยะหมด แตก แต่ทีนี้ก็ดีใจทุกคน ผมอะ ไม่เล่นนานเนี่ย ไม่เล่นนาน เอ้ย ไป ยังไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ลุยไม่ต่อเลย ปั๊บ สวย องุ่น เออ นี่แหละ ที่ต้องการ โอ้โห ไม่มีอะไรต่อเลย ไหน เออ สวย เอ้ย นี่ อือหือ แจ โอ้โห แจกันไม่มา ลุยต่อ โห เกลือไปหนึ่งที ปาบ อือหือ เกลืออีกหนึ่งที เออ สิบบาทก็เอา องุ่น เออ สิบห้าบาท ยังไงต่อเราขวานแจกันมาดิ หูแจกันไม่มา ไม่ได้ free spin ไปเลย โอ้โห โบนัสเกือบ โบนัสเกือบ โอ้โห ไม่มี เดี๋ยวเพิ่ม bet เลยแล้วกันทุกคน กี้เจ็ดจุดห้านี่ไปสิบห้าบาทเลยแล้วกัน เออ ให้มันรู้ไปว่ามันจะไม่ได้อะ ให้มันรู้ไป เป็นผมนี่ใจถึงมึงได้แล้วทุกคน หมดให้หมด ได้ให้ได้ ทุนสามร้อยก็ได้สักห้าร้อยก็พอแล้วผมอะ ไม่ต้องโลภมากทุกคน โลภมากเดี๋ยวหมดตูด ได้นิดได้หน่อยก็สมควรเลิกนะครับทุกคน แต่ยังไงก็ไม่แนะนำให้ทุกคนทำตามนะทุกคน การพนันมีได้มีเสีย ผมก็มาเล่นให้ทุกคนดูเฉยๆ แต่เว็บที่ผมเล่นก็แอดไปที่ บี บี Bet นะครับทุกคน ฝากถอนการันตีฟาร์มไว ฝากครั้งแรกก็ได้โบนัสถึงกับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ฝากครั้งต่อไปก็ได้โบนัสอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าครั้งต่อวันนะครับ เออ อย่าลืมว่าเสี่ยเต้ยเป็นคนแนะนำมาด้วยนะครับทุกคน ไปไปไป สิบห้าบาทได้เหลือร้อยกว่าบาทแล้วเนี่ย ยังไงเนี่ย ยังไงอะ นี่ไง ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไปไปดู ดูต่อ เออองุ่น แจกัน ไม่มีอะไรเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย เฮ้ย นี่ไง โล ห่างหายไปนาน อย่าบอกนะว่าดูดเหมือนเดิม ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ เออ สวย สามสิบห้าบาท ถ้าช่วงที่ผมห่างหายไปนานนี่ใครมีสูตรอะไรเด็ดๆก็คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปได้นะครับทุกคน หรือว่าใครอยากจะพูดคุยกับผมก็แอดไปที่ไลน์ได้นะครับทุกคนที่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี่คนใครอยากมีอะไรพูดคุยกับผมก็แอดไปคุยกันได้นะครับ ไม่ยิงทุกคนตอบทุกคนนะครับ หรือว่าใครอยากจะให้ช่วยเรื่องเว็บเรื่องอะไรก็บอกผมได้นะครับ ไปลุย ลุยกันต่อ เหลือสี่สิบสี่บาทแล้วยังไงต่อ ยังไงเกลือ โอ้โห ห้าบาทก็เอาปั่นสิบห้าบาทนะเฮ้ยใจเย็น ไอ้หนูยังไงโอ้โห หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ยสี่จุดห้าไป แตกไปโบนัสเข้าโอ้โห จนได้ทุกคนหมดจนได้ โอ้โหมาทีแรกผมก็นึกว่าบวกบวกกันกระจุยกระจายหมด เห็นมีสิงตงสิงโตมาให้ฟันเมกาวินไป แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน มีได้มีเสียครับ หลังที่หักห่างหายไปนานก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับทุกคน เออ ติดตามช่องแล้วก็ติดตามเว็บที่ผมเล่นนะครับทุกคนถ้าใครอยากเล่นเว็บเดียวผมก็แอดไปที่ BB-BET นะครับทุกคนเว็บนี้ก็ฝากถอนการันตีความไว ไวจริงทุกคนฝากแป๊บเดียวได้เลยอะถอนแป๊บเดียวได้เลย อย่าลืมแอดไปนะครับทุกคน แอด BB-BET นะครับทุกคนที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ เออสำหรับวันนี้ผมก็ไปแล้วนะครับนะครับทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆ